นี่มาสาธิตกัน ใส่หมูป่านะครับ หาอยู่หากินอยู่เกาหลีนะครับนี่ สาธิตว่าใส่แบบไหนนะครับนี่ สนใจของก็สั่งได้นะครับ อันนี้คือ
ทาง
สาธิตนี่ครับทางทางเดินนะครับนี่ ทางเดิน นี่ครับสาธิตให้ดูนะครับว่าใส่แบบไหน ก็รอดูนะครับ นี่ครับ ใส่น็อตล็อก ปึ๊บ ไม่ต้องทำตัวดิดทำอะไรนะครับ ใส่ง่ายๆนะครับ นี่ครับ ร้อยยี่สิบโลก็เอาอยู่นะครับนี่
อืม
นี่นะครับ ทางมันข้าม
เก้าข้ามมาดู
ขุดหลุมใส่ท่อนะครับ นี่ วันนี้มาสาธิต การใส่นะครับนี่ สนใจสั่งได้นะครับนี่
ดินแข็ง อืม หมดวางก่อนก็ได้
ต่อจากนั้นนะครับผมนี่ พอดี อีมันหลุดไปก่อน นี่ครับวิธีใส่ นี่ครับวิธีประกอบ ทำไมจะเอาแนวนอนไม่เอาแนวตั้ง ยุงเยอะครับยุง นี่นะครับต้องดึงให้สายมันนี่ดึงสปริงเข้าไปล็อกก่อนนะครับ มันต้องให้สปริงล็อก
โยนโยนนี่หน่อย อ่ะดูใกล้ๆเลย
นี่นะครับ นี่ครับวิธีทำต้องขานโน่นนะครับ
ตรงนี้นั่น
นี่ต้องให้แน่นนะครับ นี่นะครับแน่นๆอย่างนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ นี่ครับวิธีใส่ ใส่ลงไปเลยนะครับ
ลืมท่อ
เอาเอานั้นปิดไว้
ท่อเล็ก
แค่เอาวางแล้วก็เอาอันนั้นปิด
มันต้องเอาลง โอ้
ไม่จะเอาวางเอาวางแล้วก็เอาแค่อันนั้น สาธิตซื้อๆ
โอ้ แข็ง อ่า อ่ะ
นี่นะครับตัวอย่างตัวอย่างการใส่
ตรงนี้ ต้องมีช่องว่าง
ตรงมีช่องว่างเวลาดิดนะครับ เวลาเหยียบแล้วให้มันดิด นี่คือใส่เรียบร้อยนะครับ ต้องเป็นแบบนี้นะครับ
นี่ต้อง ต้องบังคับ
ต้องบังคับ
บังคับให้มันเดิน
บังคับให้เดินนะครับ
ตัดไม้มาใส่
บินออกหมดเลยว่ะ นี่ครับบังคับไว้ ให้มันเดิน เดินช่องช่องแค่ที่เราใส่นะครับ
ประมาณนี้
นี่ครับบังคับช่อง
ทำอะไรก็
ครับแค่ช่องให้มันเดินนะครับ
เอายัง ถ้าทำเดินจากฝั่งนี้มา มันก็จะ มันก็จะดมขอนไม้นี้ก่อน อ่าขาแรกขาหน้ามันก็จะลงนี้ ทำเดินมาจากฝั่งนี้ ดมขอนไม้ก่อน ขาหน้าขาแรกก็จะลงนี้
นะครับวิธีการใส่นะครับ
มา
ก็ลองลองมาดูนะครับถ้าเดินเข้าไป
อ่า
นี่นะครับ ถ้าเดินมาจากฝั่งนี้ปุ๊บ
มองไม่เห็น
ผิดผิดข้างครับผิดที่ครับจำไม่ได้
อ่ะมา เดี๋ยวตรงนี้ก่อน
เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ แบบอย่างแน่นเลยนะครับ ดิ้นไม่มีครับ ไม่มีหลุดนะครับ นี่ นี่ครับบ่มีหลุดนะครับ นี่นะครับ ครับโอเคนะครับผม ถ้าสนใจก็ทักได้นะครับ ของแท้นะครับ อยู่ในเกาหลีนะครับ โอเคนะครับ